ฤกษ์ดีเจนนี่รัชนกพร้อมหน้าครอบครัวทำบุญบ้านหรูหลังใหม่ สุขสันต์เจนนี่รัชนกพาครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรูหราราคาหลายสิบล้านบาท หลังบรรยากาศแสนอบอุ่นแฟนคลับเข้ามาอวยพรมากมาย เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเจนนี่รัชนกเกษสุวรรณหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่นอกจากผลงานเพลงและบทบาทของการเป็นเจ้าของค่ายเพลง ได้หมดถ้าสดชื่น ที่เจ้าตัวได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ จนเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ส่วนบทบาทของคุณแม่ก็ทำได้ดีอย่างไม่มีที่ติ เพราะหลังจากได้ตัดสินใจเข้าประตูวิวาห์กับสามีสุดหล่อยิวฉัตรมงคล ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวน้องยูจิน เจ้าตัวให้ความสำคัญกับลูกสาวเป็นอันดับแรก จึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตราคาหลายสิบล้านเพื่อลูกสาวคนสวย อัปเดตบ้านหลังโตใกล้เสร็จแล้ว ก่อนหน้านี้ทางด้านเจนนี่ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว เพื่ออัปเดตการตกแต่งภายในบ้าน ตอนนี้เจ้าตัวเผยว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์ 100% ซึ่งแฟนคลับตั้งตารอชมภายในบ้านได้เลย เพราะหากตกแต่งภายในเสร็จเมื่อไหร่ เธอจะถ่ายคลิปรีวิวบ้านทุกซอกทุกมุมให้แฟนๆได้เห็น บอกเลยว่าภายในบ้านนั้นหรูหราสุดๆ ราวกับราชวังก็ว่าได้ แถมบรรยากาศในบ้านก็สว่างสบายตามากๆ กว้างขวางสุดๆ โดยเจ้าตัวบอกตื่นเต้นมากๆ รอไม่ไหวแล้ว เจนนี่พาครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลังจากที่ได้อัปเดตว่าบ้านหลังงามใกล้ตกแต่งเสร็จแล้ว ล่าสุดบ้านหลังดังกล่าวก็พร้อมเข้าอยู่แล้ว โดยเจนนี่โพสต์ภาพครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยได้เขียนแคปชั่นว่า บรรยากาศทำบุญขึ้นบ้านใหม่เมื่อเช้า ขอให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งความสุข ความร่มเย็น มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะ ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง เพียง ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีและอวยพรขอให้บ้านหลังใหม่นี้เต็มไปด้วยความรัก อาทิ มีแต่ความรวยความเฮงมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้รวยๆปังๆยิ่งขึ้นนะคะ เอ็นดูทั้งครอบครัวเลยค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้บ้านนี้มีแต่รัก ครอบครัวคุณเจนนี่น่ารักอบอุ่นมากๆเลย ยินดีด้วยนะคะเฮงๆปังๆค่ะ